สังคมไทยตอนนี้มันเชื่อข้าง เชื่อแล้วเลือกข้าง
ค่ะ
เชื่อแล้วเชื่อเลย มันเกิดปัญหามากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็พยายามที่จะได้ข้อมูลมาแล้วก็พยายามศึกษาแล้วก็วิเคราะห์นะครับ จากวันนี้นี่มีความเป็นห่วงฮะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันวิกฤตมากอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าเราเนี่ยเชื่อแล้วเลือกข้าง เชื่อแล้วเลือกข้างเนี่ยแล้วก็มองว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยไม่ถูกผิด แล้วกลายเป็นความรู้สึกว่าเหมือนก็จะไม่ใช่คนไทยด้วยกัน เป็นคนอื่นนะครับ อันนี้เป็นเป็นวิกฤตความรู้สึกที่มองว่าคำว่าชาติเนี่ยในสังคมของความเป็นชาติหรือในหลักตำราหรือหรือทางวิชาการเนี่ยก็คือประชาชน ประชาชนต้องเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเผื่อแตกกันอย่างนี้แยกกันอย่างนี้อันนี้อันนี้คือความน่าเป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลายเสียงหลายฝ่ายเลยทีเดียวพูดถึงทหาร
ครับ ครับ
ต้องเข้ามาเยียวยาแก้ไขคลี่คลายสถานการณ์
ครับเอออันนี้ผมว่าทหารมีประสบการณ์นะนะ
ค่ะ
เพราะว่า สิบแปด ครั้งที่มีการ ปฏิวัติรัฐประหารในรูปแบบต่างๆมาเนี่ยที่ผ่านไม่เลยจะเห็นว่าเออมันมีบทบทเรียนที่ผ่านมาทั้ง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 ที่ดีและก็ไม่ดี นะครับทางนี้ทั้งนั้นณวันนี้เองทหารเนี่ยได้ทบทวนเรื่องนี้ผมว่า
ค่ะ
เอ่อค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับดังนั้นทหารก็เลยต้องตระหนักว่าตัวเองเนี่ย จะทำอะไรอย่างไร แต่ในในคำจำกัดความหรือว่าเป็นนิยาม หรือเป็นมอตโต้อะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ณวันนี้เนี่ยทหารเองต้องบอกว่าทหารนี่เป็นทหารของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
ค่ะ
ฉะนั้นทหารเนี่ยจะต้องเป็นคนของประชาชนทุกฝ่ายไม่ใช่แยกฝ่ายฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ฉะนั้นทหารเองจะทำอะไรต้องระวังต้องระวังมากๆณวันนี้ผมเชื่อว่าทหารยืนณจุดที่ควรจะยืนแล้วคือเป็นกลางในสถานการณ์ที่ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกณวันนี้ครับ
ค่ะ สถานการณ์ครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
การเมืองไม่สามารถหาทางออกได้ ทหารก้าวเข้ามา
ครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับด้วย
ครับ ครับ
วันนี้ก็เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
คิดว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปถึงตรงนั้นเหมือนในอดีตไหมคะ
เอ่อมันไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีสี่เก้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันมีความคล้ายคลึง แต่ที่สำคัญก็คือประชาชนมีฝ่ายเดียว
ค่ะ
นะครับมีฝ่ายเดียวณวันนี้ประชาชนมีสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่กำลังเคลื่อนไหวที่ปรากฏอยู่ชัดๆอยู่เนี่ยนะครับและอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นของที่สนับสนุนทางด้านรัฐบาลก็มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นประชาชนมันมีสองฝ่ายทหารเองถ้าเผื่อไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งก็เป็นศัตรูกับอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทหารเองตระหนักเรื่องนี้มาก
ค่ะ ค่ะ
และวิเคราะห์กันเป็นเรื่องใหญ่มากนะวันนี้ครับ
ค่ะ สถานการณ์วันนี้ดูจะน่าหวาดหวั่นแล้วก็หวาดกลัวกว่าในอดีตไหมคะ
เออน่าหวาดกลัวมากกว่านะครับเพราะข้อเท็จจริง
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยมันปรากฏให้เห็นเลยครับว่าความรู้สึกของคนไทยเนี่ย มันแยกข้าง แล้วมองว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเป็น เป็นเป็นความรู้สึกที่ที่ต้องเอาชนะค้าขานกันและยอมแพ้กันไม่ได้ด้วยถึงบอกว่าการการแก้ปัญหาบ้านเรานะวันนี้เราพูดกันเสมอว่าควรจะต้องถอยคนละก้าวอย่างที่พูดกัน จนซ้ำซากหมดแล้วเนี่ยแต่รับรองได้ว่าวันนี้นี่ไม่มีใครถอยหลังคนละก้าวเราต้องการ เพื่อ ต้องการที่เอาชนะซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับ
มีข้อคิดอยู่คำหนึ่งที่บอกว่าความขัดแย้งนำมาสู่ความสิ้นชาติซึ่งมันครั้งหนึ่งท่านเคยเสนอความปรองดองแห่งชาติแล้วก็พูดคำนี้ออกมา
ครับ ครับ ครับ
มันสอดคล้องแล้วก็เป็นไปได้แค่ไหนคะ
คือทาง สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับมาพูดในห้องประชุมเลยครับว่าถ้าความขัดแย้งยังเกิดอย่างนี้อยู่ต่อไปนี่สองปีที่ผ่านมาแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างนี้และยังมีมีอยู่ต่อไปจะจะนำไปสู่การสิ้นชาติ
อืม ค่ะ อือฮึ
อันนี้มันเป็นเป็นคำพูดที่เราต้องตระหนักเลยครับว่ามันเป็นเรื่องที่สภาความมั่นคงแห่งชาติได้วิเคราะห์แล้วว่า ว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายแต่จากวันนั้นวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นความขัดแย้งก็เกิดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นอย่างที่เห็นนะครับว่าประชาชนแยกเป็นสองฝ่ายแยกกันเป็นภูมิภาคอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นวิกฤต อาจจะสอดคล้องกับที่ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเขาได้พูดก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะสถานการณ์ความขัดแย้งความเห็นต่างเกิดขึ้นราวๆตอนนี้ก็สี่เดือนแล้ว
ครับ ครับ
แล้วช่วงหนึ่งเราเข้าสู่การเลือกตั้งการเลือกตั้งไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาเลยเหรอคะ
ครับ คือคนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ว่าทางฝ่ายรัฐบาลเองต้องการเลือกตั้งแล้วมาปฏิรูป ซึ่งอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าว่าคนสองคนเนี่ยคิดกันไปคนละทางแล้วต่างคนต่างเอาชนะกันอันนี้มันเป็นจุดสำคัญ
อืม
ณวันนี้ความล้มความที่เป็นวิกฤตของชาติก็คือการที่เอาชนะกัน นะฮะคือไม่พยายามที่จะเดินทางเข้ามาหากันคนละครึ่งทาง นะครับอันนี้เราไม่ได้คุยเราไม่ได้ทำตรงนี้แล้วไม่มีการพูดคุยกันนั้นฝ่ายทางกลุ่มภาคประชาชนต้องการปฏิรูป ทางทางฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าจะปฏิรูปอย่างไรและใครจะมาเป็นคณะกรรมการในส่วนของการปฏิรูป <coughs> นะครับในส่วนของรัฐบาลเองบอกเลือกตั้งก่อนดิ
ค่ะ
เลือกตั้งแล้วมาปฏิรูป
ค่ะ
รัฐบาลก็พูดให้ให้ทางสื่อทราบเสมอว่า เมื่อเลือกตั้งแล้วเอาผู้ที่มาลงเลือกตั้งแล้วเนี่ยได้ได้ผลจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยไปมีส่วนในการเตรียมการปฏิรูปแล้วบอกให้เวลาปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับรัฐบาลพูดอย่างนั้นนั้นณวันนี้เองเนี่ย ในความคิดสองประเด็นตรงนี้เนี่ยซึ่งมีความแตกต่างต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน นะครับอันนี้เป็นเป็นจุดที่ที่ที่ผมถือว่าเป็นวิกฤตของชาติฮะ
มีทางออกไหมคะ
เออก็ก็ยากอย่างที่ผมพูดไงครับว่าณวันนี้ถ้าเกิดเราถอยหลังคนละก้าว นะครับและมีความสำนึกว่านี่คือชาติถ้ามัวแต่เอาชนะกันอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดวิกฤตของชาติบ้านเมืองจริงๆนะครับเอ่ออยากอยากเห็นครับว่าถ้าเผื่อว่าจะนำไปสู่
ค่ะ
การแก้ไขปัญหา <coughs> ต้องถอย หันกลับมาพูดและคุยกันเจรจากันให้มันเดินไปได้
ค่ะ
ในทิศทางเดียวกันได้ประโยชน์ทั้งทั้งการปฏิรูปก็มีการปฏิรูปทั้งเลือกตั้งก็เป็นไปได้ในในเวลาเดียวกันให้มันเกิดความพร้อมกัน
ค่ะ
นะครับ
มีทางออกจากกลุ่มรัฐบุคคล มีอดีตนายทหารระดับสูง มีอดีตนายตำรวจ
ครับ
นักวิชาการ นักกฎหมาย เสนอรัฐบาลคนกลาง ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ครับ นี่แหละครับก็คือคือแนวทางในการ พบกันครึ่งทาง
ค่ะ
นะครับเราต้องหาคนคนที่มาช่วยในการในการการแก้ปัญหาดังนั้นไอ้ตรงนี้มันมีมีมีหลายวิธีนะครับมันมีหลายวิธีแต่ว่ายังไงก็ตามความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมโลกที่เกิดขึ้นมาในในทั้งโลกเนี่ยนะครับ มันต้องใช้คนกลางและต้องใช้การเจรจามันถึงจะประสบผลสำเร็จ นะครับมาตรงนี้เนี่ยทางคณะ Man of the State
ค่ะ
นะครับไอ้ตรงตรงนี้เมื่อกี้ว่าในภาษาไทย
ค่ะ รัฐบุคคล
รัฐบุคคลเนี่ยนะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นหนทางอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หนทางอันหนึ่งดังนั้นทางรัฐเองก็ต้องฟังนะครับทางภาคประชาชนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ก็ต้องฟังนะครับว่าทำอย่างไรที่จะให้สองทางนี้มันมาคนละครึ่งทางได้ใครก็แล้วแต่ณวันนี้นะครับบางท่านก็บอกเสนอว่าเอาทางกองทัพสินะครับซึ่งมีพลังอยู่เนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้มาเป็นคนกลาง นี่ก็ทางรัฐบุคคลนี้ก็มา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 เสนอตรงนี้ผมว่าอันนี้เป็นวิธีการ นะครับดังนั้นบ้านเมืองมันจะสงบลงได้เนี่ยมันต้องมีคนกลางมาเป็นตัวในการเจรจาพูดคุย
ค่ะ
ไม่มีการ ไม่มีความขัดแย้งที่ไหน สงบลงได้โดยไม่มีการเจรจา
ค่ะ
นะครับอันนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ฝั่งหนึ่งบอกว่ารัฐบาลคนกลางจากรัฐบุคคลเนี่ย
ครับ
มีพลัง มีอำนาจ มี power ที่จะเดินไปสู่ตรงนั้นได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่จริง นี่คือการจัดฉากสร้างเงื่อนไขข่มขู่ โดยเฉพาะการที่มีอดีตนายทหารระดับสูงอยู่ในกลุ่มด้วย
จริงๆแล้วนายทหารทั้งหลายนี่นะครับเขาเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะและเขาเป็นคนที่มีความรักชาติ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องยอมนะครับรัฐบาลเองก็ต้องฟังครับเขาบอกจิ้งจกตัวเดียวทักก็ยังต้องฟังเลยเพราะนั้นถ้าผู้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยเขาพูดออกมาในฐานะที่เขาเป็นคนหนึ่ง
ค่ะ
ประชาชนคนหนึ่งในระบอบประชาธิปไตยเป็นสิทธิ์ฮะเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดก็ฟังนะครับฟังแล้วส่วนจะทำได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะต้องนำเอาไปคิดแต่ยังไงก็ตามผมเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเครื่องเตือนสติของผู้บริหารประเทศเตือนสติของฝ่ายภาคประชาชนเราคิดว่าตอนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองมีความรู้สึกไม่สบายใจแล้วนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ เราจะหาคนกลางหรือคนที่ได้รับความไว้วางใจจากทั้งสองฝ่ายได้ยังไงคะ
อืมนี่แหละครับคือปัญหาหลักของประเทศ
อืม ค่ะ
ผมพยายามที่จะพูดกับสังคมหลายๆครั้งว่าณวันนี้เนี่ยคนไทยเราเนี่ยมันมีประเพณีมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วว่าเราเคารพผู้ใหญ่ นะเคารพผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่ณวันนี้เนี่ยผมอยากให้คนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยหันกลับมาเป็นตัวกลางในการพูดคุยลดทิฏฐิมานะซะนะครับอะไรที่เราจะ ทำให้แต่ละฝ่ายเนี่ยหันกลับมาจุด ตรงกลางเพื่อจะพูดจะคุยกันโดยที่ไม่ยึดทิฏฐิว่าต้องเอาชนะกันแล้วก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าคำว่าผู้ใหญ่ตรงนี้เป็นเป็นนิยามที่เป็นตัวแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองได้นะครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่ตรงนี้ก็มีคนบอกอีกนะคะว่าผู้ใหญ่ตรงนี้น่าจะเป็น ผู้นำเหล่าทัพน่าจะเป็นประมุขของสามฝ่ายในศาลได้เข้ามาเป็นคนกลาง ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้คุยกัน
คือมันมันก็เป็นเป็นเป็นความคิดของคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ณวันนี้เนี่ยผมผมก็อยากให้ให้ใครก็แล้วแต่นะครับที่ทางฝ่ายรัฐบาลเองเห็นด้วยทางฝ่ายภาคประชาชนเห็นด้วยไม่จำเป็นไม่จะต้องเป็นใครคือมาคุยกันว่าเอาใคร นะครับขอให้มันมีตัวคนซะก่อนแล้วเดี๋ยวครับปล่อยให้คนคนนั้นดำเนินการต่อไป
ค่ะ
ไปได้เพราะว่าเพราะณวันนี้เองเนี่ยทางฝ่ายรัฐเองก็มองว่ากระบวนการยุติธรรมยุติธรรมจริงไหม ทหารเป็นกลางจริงไหม อะไรตรงนี้อะไรเนี่ยมันมันก็ขึ้นอยู่กับความหวาดระแวงที่มันเกิดขึ้นมาทั้งสองฝ่ายซึ่งกันและกันจนกระทั่งไม่ว่าใครฉันไม่เชื่อใครทั้งนั้นณวันนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทย
ค่ะ
นะครับ
เงื่อนไขอะไรที่ท่านว่ามันจะต้องลบก่อนเพื่อนเลยลบออกไปแล้วถึงจะได้เจรจากันทั้งสองฝ่าย
คือเราต้องต้องมีความรู้สึกว่าเราคือคนไทย
ค่ะ
เราคือพี่น้องกันเรารักกันเราอยากเห็นบ้านเมืองเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะครับณวันนี้ผมว่าไอ้ตรงนี้มันต้องมันเป็นจุด เป็นตัวจุด จุดจุดเริ่มต้นของการที่จะนำกระบวนการในการจะทำอะไรก็ตามต่อไปข้างหน้าต้องคิดตรงนั้นและเราต้องมีความรู้สึกนะว่าเราเนี่ยคือคนคน การจะทำอย่างนี้เราต้องรู้สึกว่าแชร์ความเป็นกลางให้เกิดขึ้นกับในสังคมนะครับนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมากๆชาติต้องมาก่อน เราอย่าคิดถึงผลประโยชน์ส่วนตนว่ามาก่อน ถ้าเผื่อเราทำตามปรัชญาทางการเมืองเนี่ยนะครับทางการเมืองมันพูดชัดเจนว่าคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยหรือแม้กระทั่งประชาชนเองเนี่ยต้องรักชาติบ้านเมืองก่อนรักตัวเอง
ค่ะ
เขาเขียนไว้ในทฤษฎีชัดเจนถ้าเผื่อรักตัวเองเนี่ยชาติไม่ได้อะไรแต่ถ้ารักชาติบ้านเมืองตัวเองจะได้ นะครับฉะนั้นผมอยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องณวันนี้นะให้รักชาติบ้านเมืองของตนเองซึ่งเราเป็นคนไทยด้วยกันณวันนี้เราเคยเป็นลำดับหนึ่งหนึ่งลำดับต้นๆนะในเอเชียด้วยซ้ำและที่หนึ่งในอาเซียนวันนี้เนี่ยเรากำลังจะบ๊วยในอาเซียน
ค่ะ
ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องทบทวนความรู้สึกของความเป็นคนไทยของเราให้มากกว่านี้
ค่ะท่านเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในบ้านเมืองท่านเป็นอดีตนายทหารระดับสูงคนหนึ่งในบ้านเมืองถ้าท่านยืนอยู่ตรงกลางฝั่งหนึ่งรัฐบาลบอกว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกฝั่งหนึ่งคือฝ่ายที่คัดค้านรัฐบาล
ครับ
ไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมเจรจาแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่ชอบธรรมที่จะทำหน้าที่แล้วท่านอยู่ตรงกลางท่านจะบอกให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันได้ยังไง
มันเป็นเรื่องที่ที่ ทุกท่านเนี่ยนะครับจะต้องพยายามลดทิฐิของตัวเองให้ได้ นะครับอย่าไปมองว่าทุกคนนะคือคือคนอื่นคนไกล
ค่ะ
นะครับต้องมองว่านี่คือคนไทยคนหนึ่งที่เคยเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยแล้วผมคิดว่าตรงนี้แล้วเราก็มาหันทางหันหน้าเข้ามาแล้วก็เดินเข้าไปในในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็มามาพูดมาคุยกันให้นึกถึงบ้านเมืองแล้วกันผมก็คิดได้แค่นั้นนะเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากมากมีหลายคนถามมากในวันนี้ครับว่าแล้วจะแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบและเป็น question ที่คนไทยทั้งประเทศต้องการคำตอบนี้มากนะครับผมว่าสิ่งที่ มันจะเป็นไปได้ก็คือคนไทยเองนี่แหละนะครับที่จะต้องหันกลับมานั่งแก้ปัญหาของตัวเองครับ
ค่ะ
บ้านเมืองขณะนี้สภาพการขณะนี้ คุณรู้หรือเปล่า ว่าเป็นยังไง สภาพการทางการเมืองขณะนี้
แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
เอาละแบ่งฝักเป็นฝ่ายเป็นธรรมดา
อือฮึ ค่ะ
ตามธรรมดาการเมืองจะต้องมีฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วก็มีฝ่ายเป็นกลาง
ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือฝ่ายรัฐบุคคลเนี่ยนันปฏิสารเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มสำคัญที่บางทีเราเรียกพลังเงียบเวลาเลือกตั้งเราเรียกว่าเสียงตัดสินถ้าพวกนี้เฮไปทางไหนพวกนั้นก็ ก็ชนะไอ้นี่ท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 ี่สำคัญ และผลที่จะเล่าให้ฟังนี้ก็คือว่า ขณะนี้มีประชาชนออกมาเคลื่อนไหวสูงสุดก็ห้าล้านกว่าคน มา กล่าวว่า ชี้ว่า อธิบายว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความชอบธรรมในการปกครองประเทศ
ค่ะ
เพราะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายหลายข้อ และกฎหมายบริหารประเทศด้วยคนคนก็ฟังกันมาแล้วจากการอภิปรายในสภาแล้วจากการมาปราศัยของกลุ่มที่มาชุมนุมที่เรียกว่ากปปสนี่
ค่ะ
นะครับมาแล้วอยู่กันมาเป็น เกือบสามเดือนแล้ว ทนทุกข์ทรมาน มีการเสียชีวิตมีการบาดเจ็บหลายราย นะครับ รัฐบาลก็ให้ความคุ้มครองไม่ได้ แล้วรัฐบาลก็ ห้ามการเคลื่อนไหวอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในสถานการณ์อย่างนี้ ในสมัยสงครามเย็นเขาเรียกว่ามีรัฐซ้อนรัฐขึ้นมา
ค่ะ
ภาษาฝรั่งว่า state within state
อือฮึ
เกิดขึ้นมาแล้วเข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในภาวะการอย่างนี้ในสงครามเย็นมันเป็นศัตรูคือคอมมิวนิสต์ ทางฝ่าย ที่ได้อำนาจรัฐ มาใหม่จาก การสนับสนุนของประชาชนก็ก็ใช้กำลังความรุนแรงก็จะเกิดวุ่นวายแม้แต่อาหรับสปริงที่เป็นอยู่ในนี้ก็เป็นอย่างนั้นพอถึงขั้นนี้ก็ใช้อาวุธได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ขอชม การเคลื่อนไหวของประชาชน ตามมาตราสามเนี่ยสันติไม่ใช้อาวุธ นะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
แต่การที่สันติไม่ใช้อาวุธเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่นี้จะทำมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว การที่มาโจมตีรัฐบาล แล้วก็ ชี้แจงถึงความ ผิดพลาดต่างๆ ก็เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้ประชาชนได้รู้แล้วเลิกข้าง พอแล้ว เลิกข้างได้แล้ว อยู่ที่ว่าจะต้องปฏิบัติจะต้องทำจะต้องทำแล้วไม่ต้องมากล่าวหาผมไม่อยากจะให้มีการกล่าวหาใช้วาจา
ค่ะ
หยาบคายแล้วก็ใช้วาจาที่ดุเดือดเพื่อ เพราะว่าจะทำให้สังคมเราเนี่ยบาดหมางกันลึกขึ้น
ค่ะ
สังคมเราเนี่ยจะประนีประนอมกันได้ก็เมื่อเราทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเราก็ให้อภัยกันได้
ค่ะ
แต่เมื่อมันลึกไปจริงๆแล้วให้อภัยได้แต่ปากแต่ใจไม่ให้อภัยสังคมเราก็แตกแยกบ้านเมืองก็จะเสียหายผมจึงอยากว่าหยุดแล้วหยุด การ การกล่าวหาอะไรกันเนี่ยหยุดแล้วประชาชนได้ฟังมา พอแล้ว ต่อไปที่ต้องทำต่อไปที่ต้องทำ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้การทำ จะแก้ปัญหาวิกฤตเนี่ยมันต้องมีทางออกใช่ไหม จะต้องทำทำได้กี่ทางคุณรู้ไหม
ค่ะ
มีอยู่สามทาง
ค่ะ
เอาเลยสุดๆสั้นๆทางที่หนึ่ง ก็อยู่กันไปอย่างนี้
อือฮึค่ะ
นะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่แพ้ไม่ชนะ
ค่ะ
เจ้ากัน แต่เจ้ากันเฉพาะฝ่ายที่ต่อสู้ฝ่ายกปปสกับรัฐบาล
ค่ะ
แต่ความเสียหายอยู่ที่ประชาชนแต่เชื่อประเทศชาติเศรษฐกิจก็เริ่มกระทบกระเทือนอะไรก็เริ่มกระทบกระเทือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะลงเหว เราจะปล่อยอย่างนี้เหรอนั่นทางหนึ่งจะปล่อยไหม ไม่ปล่อย
ทางที่สอง
ต้องทำ
ค่ะ
ต้องทำ ทำยังไงอ่ะ ก็มีสองวิธี ถ้ารัฐบาลมีอำนาจ นะครับก็ทำไปสิ ทหารก็มีตำรวจก็มีสั่งได้ไหมก็ไม่ได้ก็ทำไม่ได้
ค่ะ
ผู้รู้ เขาชี้แจงให้ฟังว่า รัฐบาลนี้ ไม่ใช่รัฐบาลที่ได้อำนาจจากประชาชน ที่ได้รับอำนาจจากประชาชนเนี่ย หมดไปแล้วเมื่อตอนยุบสภา เพราะอำนาจอธิปไตยคืนให้กับมวลชนไปแล้ว
ค่ะ
จะจะเป็นรัฐบาลประชาชนไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่มีมีอำนาจหน้าที่เพราะอะไร เพราะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วก็สงสัยว่า อำนาจที่ได้ จาก มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วก็เป็นรัฐบาลชั่วคราว ไม่ใช่อยู่กันได้ตลอดห้าปีสิบปี มันอยู่ได้จำกัด แล้วบางท่านก็บอกว่าหมดแล้ว หมดสิทธิ์แล้ว ตามมาตราไหนก็ไม่รู้คุณไปเปิดดู
มาตรา เก้าสิบสาม บอกว่าจะหมดสามสิบวัน
ไม่รู้ไม่รู้ตั้งนั้นหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ฝ่ายกปปส ก็สามารถที่จะเรียกร้อง ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เรียกร้อง ไม่ใช่ไป ด่าว่าอะไรกันอีกแล้ว ที่ที่ก่อนจะเรียกร้องนี่ขอเสนอนิดหนึ่ง ว่ากลุ่มกปปสเนี่ย ที่ อ้างว่าเป็น มวลมหาประชาชนเนี่ยคุณสุเทพนี่เป็นเพียงเลขา ควรจะเรียก คณะกรรมการทั้งหมดมาประชุม เมื่อมาประชุมกันแล้วถ้าเห็นว่าแนวทางที่ผมเสนอนี่ถูกต้องนะผมเสนอว่าต้องประชุมกันก่อน ประชุมกันให้เป็นรูปธรรมให้ประชาชนเห็นเพราะประชาชนจะต้องตัดสิน ให้ประชาชนเห็น แล้วว่ามีตัวตนใครบ้าง
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปเรียกร้องข้อที่หนึ่ง เรียกร้องให้รัฐบาลหยุด ปฏิบัติหน้าที่เพราะไม่มีอำนาจแล้ว
ค่ะ
ถ้าปฏิบัติหน้าที่ต่อไป หากมีความผิดพลาดอย่างไรต้องรับผิดชอบ ในทางแพ่งและทางอาญา
ค่ะ
เป็นส่วนบุคคล
อือฮึค่ะ
สอง มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียน กระทรวงทบวงกรมต่างๆให้ หยุด การรับคำสั่งจากรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลไม่มีสิทธิ์แล้วเรามาแจ้งให้ทราบแล้วทำเป็นหนังสือไปแล้วอักษรไม่ใช่พูดด้วยแต่ปากตะโกนไปทำหนังสือเป็นอักษร ว่า รัฐบาลนี้หมด สิทธิ์แล้ว ตามอะไรข้อไหนก็ว่าไป
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงทบวงกรมต่างๆ ถ้าขืนทำตามคำสั่ง ท่านจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ทั้งทางทั้งแรงทางอาญา
ค่ะ
เนี่ยข้อข้อข้อที่ผมเสนอ ข้อที่สาม เราประชากปปสนี่ผมคิดว่าประชาชน คลั่งประชาชนประเทศ เป็นของเรา อำนาจที่ไตรเป็นของเรา เรามีสิทธิ์ เสียภาษีอยู่ เรียกร้องให้องค์กรหลัก ที่ยังเหลืออยู่มีศาลกับทหาร ออกมารับผิดชอบบ้านเมือง
ค่ะ
ตามมาตราเจ็ด
ค่ะ
แล้วผมอธิบายในนี้ไม่ใช่รัฐประหาร ไม่ใช่รัฐประหารแต่ทำตามพระบรมราโชวาท ราชประชาสมาสัย ราชประชาสมาสัยหมายความว่ายังไง ของผมเพื่อให้ชัดเจนคือ ลูกทำดีแล้วถวายพ่อหลวง หมายความว่าไงหมายความว่า องค์กรศาลและ ทหาร ตัดสินใจ ดำเนินการ เข้าข้างไหน
อืม
สองข้างเนี่ย เท่านั้นแหละเข้าใจไหม
ค่ะ
ไอ้สิ่งต่างๆก็จะเรียบร้อย
วันนี้ทหารบ้านเราก็เกณฑ์ข้อคอรหาสิคะท่าน ถ้าลุกขึ้นมาและแสดงตัว
ก็ก็อะไร ก็ก็ ก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทหารตัดสินใจแล้วยัง
ค่ะ
ถามว่าทหารตัดสินใจแล้วยังศาลตัดสินใจแล้วยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
ว่าข้างไหนเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อน
อืม
ทหารตัดสินใจยังศาลตัดสินยัง ว่าข้างไหน
อืม
จะเอาข้างไหน
ค่ะ
จะเอาข้างรัฐบาลก็เอาเลยลุยเลยตายกันร้อยตำทันก็ตัวไปบ้านเมืองก็เรียบร้อยไป
อือฮึ
เอาสิ
อืม
ถ้าจะเข้าข้างข้าประชาชน ก็ จะดีกว่าหรือเปล่าก็ฟังดู เข้าใจไหมถ้าหากว่าเข้าทางประชาชนก็ว่าเป็นทหารประชาชนเป็น ศาลในพระบรมราชินี แล้วแล้วประชาชนนี่มีใครเป็นเป็นพ่อหลวงก็มีอยู่คนหนึ่ง ใช่ไหมที่ทำอะไรไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญบังคับ เพราะนั้นก็ตัดสินใจเท่านั้นเองและสิ่งต่างๆผมก็จะจะเรียบร้อย
แล้วทหารกับผู้นำศาลจะออกมาได้ยังไงคะ
งั้นนั่นน่ะสิ
ค่ะ
ก็ ผู้ศาล และทหารเป็นของใคร เป็นของใคร ของประชาชนใช่ไหม ทหารก็เขียนว่าทหารของประชาชนศาลก็ในพระปรมาภิไธยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประชาชนมีสิทธิ์เรียกร้อง มีสิทธิ์เรียกร้องให้ท่านออกมารับผิดชอบ เป็นหน้าที่ท่าน กินเงินเดือนของ ราษฎรภาษีอากรราษฎร เข้าใจไหมประชาก็อยู่ที่ ราษฎรต้องเรียกร้องที่มาด่าว่าอะไรกันเสียงดังกันโอเอโอเอก็อยู่ขณะนี้ก็เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
เป็นการเรียกร้อง เรียกร้องให้ให้ศาล และ ทหารออกมาดำเนินการเขาจะดำเนินการยังไงก็ไม่รู้แต่ผมสังเกต
อีกมุมหนึ่ง อืม
ผมผมเสนอไว้นี่ดำเนินการตามมาตราเจ็ด
ค่ะ ค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งถ้าหนูเป็นรัฐบาล
มีมุมไหน ใครเป็นรัฐบาล
แล้วถามว่า
อ้าว เอาเลย
ถูกรังแกหรือเปล่า
ใครใครถูกแล้ว
ในเมื่ออยู่ในระบบอยู่ในกฎหมายทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ก็ก็ แล้วยังไง
ค่ะ
แล้วยังไงถามว่ายังไงนะ
อย่างนี้ก็ถูกรังแกสิคะ
ใครรังแก ใครรังแกใคร ใครรังแก ถามว่าใครรังแก
อีกฝ่ายหนึ่งรังแกหรือเปล่า
กายรังแกใคร
รังแกรัฐบาลที่อยู่ในระบบ
รังแกรัฐบาลได้ยังไงรัฐบาลมีอำนาจ
ค่ะ
รังแกได้ยังไง
อืม
รังแกยังไง
ค่ะ
รัฐบาลมีอำนาจรังแกที่ไหน
อืม
เขาทำอะไรที่ไหน
ค่ะ
ที่เป็นรังแก แต่รัฐบาลทำอะไรไม่ได้ต่างหาก
อืม
คุณมองไปคนละด้าน
ค่ะ
รัฐบาลทำอะไรไม่ได้ รัฐบาลถือว่ามีอำนาจทุกอย่าง มีเครื่องมือทุกอย่าง แต่รักษาบ้านเมืองไม่ได้ให้สงบเรียบร้อย คุณคุณจะปล่อยให้อยู่อย่างนี้เหรอ
อืมค่ะ
เข้าใจไหมคุณจะปล่อยอยู่ปัญหาอยู่ที่ว่า มีรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่สามารถทำได้ก็ได้แต่ว่าจะทำอย่างโน้นจะทำอย่างนี้ก็ทำไม่ได้นี่สามเดือนไปแล้วคนล้มตายไปแล้ว แล้วทุกข์ยากทรมานไปแล้ว ผมน่ะเห็นใจ เห็นใจทั้งสองคนเห็นใจรัฐบาลด้วยเห็นใจ ประชาชนด้วย แต่ ความเห็นใจเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ การปฏิบัติของแต่ละท่าน ผมคิดว่า เรื่องความรับผิดชอบ กับเรื่องเกี่ยวกับ การดำเนินการตามกฎหมายคนละอย่างกัน ความรับผิดชอบที่ประเทศอื่นๆเขามาตรฐานสากลที่เขาเรียกว่ามีธรรมาภิบาลและนิติภิบาลคือมีความผิดเล็กๆน้อยๆเช่น มีชู้มีสาวโกหกประชาชนเอาเงินของหลวงไปใช้โดยที่ไม่สมควรอะไรนี่เพียงแต่เขาว่าเอ่ยขึ้นแล้วมีหลักฐานใบเสร็จนี่เท่านี้นั่นคือความรับผิดชอบเขาลาออก
ค่ะ
ไม่ใช่กฎหมายถ้ากฎหมายจะอีกอีกอีกปีหนึ่งก็ไม่ได้รถไฟชนกันคนตาย
ค่ะ
โดยที่เจ้าสื่อด้วยว่าเป็นข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐมนตรีลาออกไอ้นั่นคือความรับผิดชอบ แต่บ้านเราเนี่ย นักการเมืองของเราขาดความรับผิดชอบ
อีกฝั่งหนึ่งสิคะที่มองเข้ามารัฐบุคคลมีบุคคลที่เป็นอดีตนายทหาร
ที่ อ่าอ่า อืมอืม
อดีตนายตำรวจนักวิชาการนักกฎหมายมารวมกัน
อืม อืม อืม
นี่มันจัดฉากข่มขู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าคะ
ขู่ ขู่ข่มขู่อะไรเรามีเครื่องมืออะไรที่ไปข่มขู่เราจะพยายามหาทางออกให้ประชาชนประชาชนที่เขากลุ้มใจ
ค่ะ
แล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเราเนี่ย เป็นการเมืองภาคพลเมือง
ค่ะ
เราไม่ใช่ไปมาทำโดยที่ไม่รู้ความรับผิดชอบนี่คือความรับผิดชอบของประชาชนที่ว่าการเมืองเป็นเรื่องของผู้คนเราทำด้วยความสำนึก ว่าเราควรจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเราไม่มีกำลังมีแต่ปัญญาเราก็แสดงความคิดเห็นให้ประชาชนได้เลือก ได้เลือกจะทำหรือไม่ทำอยู่ที่ตัวท่านไม่ใช่ผมไม่ใช่พวกเรา
ค่ะ ค่ะ
พวกเราไม่มีกำลัง
นอกจาก นอกจากแสดงต่อสาธารณชนแล้วมีอะไรที่เป็นทางการส่งไปถึงรัฐบาลหรือส่งไปถึงกปปสไหมคะ
ไม่ไม่เราไม่ส่งเราไม่ส่งเราเราไม่ใช่เป็นตัว actor ไงที่ผมว่าตัว
ค่ะ
actor ก็มีอยู่
อือฮึ
รัฐบาลแล้วก็ฝ่ายกปปสเราไม่ใช่ตัว
ค่ะ
actor ทำอะไรไปไม่ได้ประโยชน์ มันตัว actor มันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ตัวตัวปฏิบัติมันอยู่ที่นั่นอยู่ที่ว่าตัวปฏิบัติทั้งสองคนเนี่ยได้ยินเราหรือเปล่า เมื่อได้ยินแล้วจะคิด จะทำยังไงรัฐบาลถือว่าท่านรับผิดชอบของบ้านเมืองท่านก็ทำของท่านไปทำได้ไหม ไม่มีใครไปข่มขู่ไม่มีใครไป ว่าอะไรก็ทำไปเลยประชาชนก็รู้อยู่แล้วท่านก็รู้ของท่านอยู่ แล้วก็ทางฝ่ายกปปสเหมือนกัน ถ้าได้ยินเราพูดก็ขอให้ท่าน คิดดูว่าจะทำได้ไหมอย่างที่เราเรียกร้องเนี่ย
ถ้าสถานการณ์นำไปสู่แนวทางที่สาม
โอเค
อะไรคือรัฐบาลอะไรคือสภาอะไรคือการเลือกตั้งที่จะขับเคลื่อนกันไปล่ะคะ
อ๋อ อ๋อ ก็ อันนี้รายละเอียดขั้นตอนเพราะถ้าถ้าทำตามแนวทางที่สามนี่รายละเอียดเขาเขามีคนที่จะให้คำแนะนำอยู่แล้ว เราคงพูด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 มันยืดยาว
ค่ะ
นะคงบอกว่ามีขั้นตอนที่ทำอยู่แล้วตามมาตราเจ็ดเนี่ยเขาเคยทำมาแล้วแล้วสามารถทำได้ แล้วก็ผม ไม่มีความรู้ก็เห็นด้วย โดยที่เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเพื่อให้ประเทศอยู่กันด้วยความสงบเรียบร้อยเจริญก้าวหน้าถ้าทำสิ่งใดที่เป็น นำไปสู่ความสงบเรียบร้อยผมเข้าใจว่าเป็นจุดหมายของรัฐธรรมนูญและทำได้
มีคำถามจากสังคมคำหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าเคยทำมาแล้ว คำว่า อ้าว
ใครคือบุคคลที่ทั้งสองฝ่ายไว้วางใจ
อ่าอันนี้อันนี้ต้อง ให้ศาลกับทหารออกมาแล้วก็
ค่ะ
ดำเนินกรรมวิธี ผมเชื่อว่าเมืองไทยมีคนดี ที่คนยอมรับได้ทุกคนมี ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็เมืองไทยก็เจ๊งไปนานแล้ว
ค่ะ
เข้าใจไหมแต่ต้องทำซะก่อน
ค่ะ
คนดีมันจะจะจึงจะออกมาเข้าใจไหมสถานการณ์
สุดท้าย อืม ค่ะ
จะสร้างคนดีขึ้นมาเองเข้าใจไหม
ค่ะ
คนคนดีหรือคนฮีโร่คนอะไรเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆแล้วมาตั้งตัวเองสถานการณ์มันจะสร้าง สถานการณ์โดยการสร้างคนดี